สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเห็นครูนุชขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ต้องสงสัยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางน้ำและก็ทางอากาศใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางบกค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางบกนะคะ เราไปเรียนรู้ก่อนว่าในสัปดาห์นี้เราจะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับยานพาหนะสองล้อค่ะ ยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ โดยสารนะคะเด็กๆ และก็ยานพาหนะประเภทรางค่ะ เรามาดูความหมายของการเดินทางทางบกกันนะคะ การเดินทางทางบกคือการเดินทางบนพื้นดิน โดยใช้รถต่างๆนะคะ เช่น รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน รถโดยสารประจำทาง รถตู้ รถไฟนะคะ แต่เอ๊ะ การเดินทางทางบกนะคะเด็กๆ ไม่ได้มีโดยการใช้รถยนต์อย่างเดียวนะคะ เรายังมีเรื่องของการเดินทางด้วยเท้าด้วยค่ะ การเดินทางด้วยเท้าเนี่ยถือว่าเป็นการเดินทางทางบกเช่นกันนะคะ แต่เอ๊ะ การเดินทางด้วยเท้าเนี่ย เราจะเดินยังไงให้มันปลอดภัยและถูกวิธีคะ การเดินทางด้วยเท้านะคะเด็กๆ เป็นการเดินทางที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางไปสถานที่นั้นโดยที่ที่นั้นไม่ได้ไกลมากนักนะคะ เด็กๆสามารถเดินไปด้วยเท้าได้ เช่นเด็กๆอาจจะเดินจากบ้านของตัวเอง บ้านของเด็กๆเดินไปซื้อขนมที่เซเว่นหน้าปากซอยหน้าบ้านของเด็กๆ เด็กๆเดินทางไปด้วยเท้าได้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเด็กๆจะไปโลตัสเลียบทางด่วน เด็กๆเดินไปได้ไหมคะ ไม่ได้เด็กๆต้องใช้ยานพาหนะในการเดินทางนะคะแต่การเดินทางเนี่ยถ้าเด็กเดินเล่นในหมู่บ้าน เด็กๆสามารถเดินวิ่งเล่นได้อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเด็กๆจะต้องเดินทางออกไปตรงที่มีถนน มีรถมากมาย เด็กๆควรจะเดินทางเท้านะคะ ทางเท้าที่เขาจัดไว้ให้เด็กๆนะคะ เด็กๆควรจะเดินตรงนั้น แต่ที่ดีเด็กๆเดินคนเดียวไม่ได้นะคะ เด็กๆควรไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เดินตรงริมฟุตบาทค่ะ การเดินนะคะก็จะต้องเดินทางด้านขวามือเสมอนะคะ แต่ถ้าเมื่อเด็กไปกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆควรจะให้คุณพ่อคุณแม่จูงมือนะคะ และเด็กอยู่ด้านในนะคะ เพื่อที่จะไม่ถูกรถชนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าการเดินที่ถูกวิธีนั้นเดินอย่างไรค่ะ
ในการเดินทางเท้านะคะเด็กๆเราควรเดินในที่ที่เป็นทางฟุตบาทนะคะและเราก็ควรเดินทางขวามือของเรานะคะด้านนี้นะคะเสมอเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเองนะคะ นี่ก็คือการเดินทางทางเท้าอีกวิธีหนึ่งนะคะเราจะเดินทางทางม้าลายค่ะเมื่อเด็กๆมาโรงเรียนนะคะเด็กๆจะต้องมาข้ามถนนตรงทางม้าลายตรงนี้นะคะแต่ตอนที่เด็กจะข้ามเนี่ยเราจะมีน้าคุณลุงมาช่วยพาเด็กๆข้ามถนนนะคะเด็กรอให้รถหยุดก่อนนะคะเด็กๆถึงข้ามได้ค่ะเมื่อเด็กมาแล้วนะคะเด็กๆจะมาเจอลูกศรค่ะเด็กๆเดินตามคุณลูกมาเลยนะคะ เด็กจะเจอลูกศรค่ะเราจะเดินตามลูกศรนะคะเด็กๆเห็นไหมคะลูกศรตรงนี้นะคะเราจะเดินตามลูกศรนะคะเดินทางฝั่งขวามือของเด็กๆนะคะคือฝั่งนี้นะคะเราจะเดินตามลูกศรมาเลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเดินตามลูกศรมาเลยนะคะฝั่งขวามือของเด็กๆนะคะ และถ้าเด็กๆจะเดินทางออกนะคะเราก็จะเดินฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งขวามือนะคะอย่างของครูแอนเห็นไหมคะเด็กๆขวามือของครูแอนค่ะ เราก็จะเดินสวนกันโดยที่ไม่ชนกันเลยนะคะเด็กๆ
จักรยานเป็นยานพาหนะมีสองล้อไม่มีเครื่องยนต์ค่ะใช้พลังงานจากมนุษย์ในการขับเคลื่อนนะคะโดยการปั่นที่ลูกบันไดค่ะเด็กๆเห็นครูนุชปั่นจักรยานกันไหมคะครูนุชเชื่อว่าเด็กๆต้องเคยปั่นจักรยานกันแน่ๆเลยนะคะอย่าลืมสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกกันด้วยนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุได้ค่ะ และเวลาเด็กๆปั่นจักรยานเล่นกันนะคะเด็กๆไม่ควรไป นำจักรยานเนี่ยไปปั่นในบริเวณที่เป็นทางแยกหรือบริเวณที่มีรถผ่านไปผ่านมาหรือบนท้องถนนนะคะเพราะอาจทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดอันตรายได้นะคะ ยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะคะเป็นยานพาหนะที่มีสองล้อนะคะมีเครื่องยนต์เวลาใช้รถจักรยานยนต์นะคะเราควรเคารพและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ในเรื่องของสัญญาณไฟจราจรนะคะและที่สำคัญเลยเราควรสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะหรือแม้แต่ว่าเวลาที่เด็กๆเนี่ยนั่งซ้อนท้าย รถจักรยานยนต์ที่คุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ขับขี่นะคะเด็กๆก็ควรจะสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุค่ะไม่ควรนำรถจักรยานยนต์เนี่ยมาขับบนฟุตบาทนะคะเพราะว่าบนฟุตบาทเนี่ยจะเป็นทางเท้าไว้ให้สำหรับคนเดินนะคะเราควรจะ นำรถจักรยานยนต์เนี่ยไปขับขี่บนท้องถนนเท่านั้นค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการเดินทางทางบกกันไปแล้วนะคะและยังรู้ถึงการเดินด้วยเท้าที่ปลอดภัยด้วยนะคะ และการใช้ยานพาหนะสองล้อนะคะมีอะไรไหมคะจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะแล้วก็การใช้จักรยานที่เด็กชอบปั่นเล่นนั่นเองนะคะเด็กรู้ถึงการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยกันไปแล้วนะคะเอ๊ะคุณนุชอยากรู้ว่าเด็กๆจะจำกันได้ไหมเดี๋ยวเราไปทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะเด็กๆข้อใดไม่ใช่การเดินทางทางบก ข้อใดไม่ใช่การเดินทางทางบก หนึ่ง รถยนต์ สอง เครื่องบิน สาม รถจักรยานยนต์ ข้อไหนคะเด็กๆไม่ใช่การเดินทางทางบกนะคะข้อไหนนะคะ ได้ยินเด็กบอกว่าเครื่องบินถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะถ้าไม่มีทางเท้าเราควรเดินชิดด้านใดของถนน ถ้าไม่มีทางเท้าเราควรเดินชิดด้านใดของถนน หนึ่ง เดินชิดขวา สอง เดินชิดซ้าย สาม เดินกลางถนน ถ้าไม่มีทางเท้าเราควรเดินชิดด้านไหนของถนนนะคะ อ่าได้ยินเด็กตอบมาแล้วค่ะว่าไงคะ เดินชิดทางไหนนะชิดขวาค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณนุชต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ